งั้นเดี๋ยวขออนุญาต คุณแม่และพี่เอ๋นะคะ ว่าสามารถเผยแพร่กัน
ดีใจมาก ดีใจ ดีใจมาก ดีใจสุดๆเลยค่ะ ความรู้สึกที่ไม่ได้พบลูกมา5 ปี จากที่แบบเราแบบคิดว่าจะไม่มีโอกาสเจอเขาอีกแล้ว ความรู้สึกมันแบบ ปลื้มปิติยินดีมากเลยค่ะ
แบบดีใจมากที่เจอแม่ครั้งแรกเพราะก่อนหน้านี้ก็คือติดต่อไม่ได้เพราะจำเบอร์ไม่ได้พอเจอวันนี้ ดีใจมากครับ
ก็เลยถามว่าแล้วทำไมมาแถวนี้เขาบอก พ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดเขาเลยมาหางานทำแต่ทำงานที่สมุทรปราการเนาะก็ได้ตังค์มั่งไม่ได้ตังค์มั่งอะไรเงี้ย ไม่พอกินแล้วตัวผอมแห้งเลยน้ำหนักเขาตอนนั้น38เขาบอกโอเคมาอยู่เป็นเพื่อนหลานก็ได้ เลยบอกว่าอยู่ไปอยู่มาอ่ะถ้าไม่กลัวหมาทำงานกับเราไหม ช่วยๆกันนะอยู่กันแบบ ญาติพี่น้อง นะคะพออยู่เสร็จโอเค ไม่กลัวก็เลยเล่นกัน เล่นกันแล้วช่วยทำงานก็เลยจ่ายเงินค่าขนมให้เรา
แล้วโทษนะครับเขาอยู่กับพี่ประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ย
เกือบ2 ปีแล้วค่ะ
2 ปี
เกือบ2 ปี
แล้วตอนเขาเจอกับแม่เขาได้ยังไงครับตอน
เออมีวันนั้นเรานั่งทานข้าวพอดีตัวเองอยู่สมุทรปราการยังไม่ได้มา ก็แฟนบอกว่า มีตำรวจมาหน้าบ้านเขาก็นึกว่ามาหาเสียงก็ยังไม่อะไรก็ให้หลานออกไปดูว่าใครมา เขามาเสร็จหลานก็มาตามเขาบอกว่าตำรวจหาคนชื่ออัดซึ่งเราไม่รู้ บอกไม่มีคนชื่ออัดไม่มีที่นี่เขาเอารูปให้ดูถึงใช่ไหมถึงอ๋อว่าเป็นคนชื่อฟิล์มไอ้นี่เจ้าฟิล์มนี่เองอะไรเงี้ย
เจอที่ร้านเกมที่ไหนฮะ
สมุทรปราการครับพี่
แล้วเขาบอกกับเราว่าไงว่าเขา ขอมาอยู่ด้วยหรือยังไง
เขาก็ เหมือนเขาก็ มาระบายให้เราฟังนะพี่ บางทีไปทำงานบางทีก็ได้ค่าแรงมั่งไม่ได้มั่ง บางทีเราก็เห็นเขา นอนแต่ร้านเกมอะไรเงี้ยเราก็เลยชวนน้องเขามา บอกมาเที่ยวบ้านน้าพี่ไหม
อืม
แกเป็นฟาร์มหมาอะไรเงี้ย ก็เลยชวนน้องมาเที่ยวมาเล่นก่อน ก็ตอนนั้นคือเขา ให้ช่วยงานแล้วเขาให้เป็น เหมือนค่าขนมอะครับพี่วันละ300
อืมก็เหมือนรายวัน
ใช่ครับ แล้วน้องเขาก็บอกว่ามันก็ ไม่พอกินก็เลยเปลี่ยนมากินอยู่เองแล้วก็เป็นเงินเดือนครับแล้วก็กินอยู่ด้วยกันเที่ยวด้วยกัน
อืม
เวลาไปเที่ยวก็ไปด้วยกัน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ